รถบ้านมือสองสภาพดีโกเอกเอามาฝากกันอีกแล้วครับ คันนี้ราคาเงินสด 148,000 บาท Nissan Juke เครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้ ปี 2014 เบนซินบวก LPG รถสวยมากขับสนุกประหยัดสุดๆ แอร์หนาวหนาว ปุ่มสตาร์ทพวงมาลัยมัลติ จอบวกพร้อมกล้องถอย ยางใหม่ 4 เส้น รถพร้อมใช้ เลขไมล์200,000 กิโลเมตร รถบ้านเล่มพร้อมโอน รถอยู่นนทบุรีติดโรงพักสภ.ชัยพฤกษ์สนใจแวะมาดูมาลองขับกันได้เลยมาไม่ถูกทักหาโกเอกตามรายละเอียดด้านล่าง มีบริการจัดส่งถึงบ้านทั่วประเทศ รับซื้อรับเทิร์นรถมือสองสภาพดี ให้ราคาสูง นะจ้า